ถ้าเกิดว่าเราไม่ตัดเขี้ยวให้เขา <laughs> ป้า ฝงลงหลด <laughs> ถ้าเกิดว่าเราไม่ตัดเขี้ยวให้เขานะคะ เขาก็จะกัดกันแล้วก็เป็นรอยบาดนะคะ ล้างคอกเสร็จมากินนมนะคะ คลอดได้แปดวัน กินอาหารแรกเกิดเลยนะคะ กินอาหารเลียรางนะคะ ดูแล แม่หมูฟาร์มสุขสวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมลูกหมูสวยๆนะคะ ลูกหมูสามสายนะคะ ขุนง่ายโตเร็วนะคะ มีพ่อพ่อแม่แม่ท่านไหนสนใจก็ทักมาสอบถามได้เลยนะคะ พิมพ์ตรงข้อความไว้ได้เลยค่ะ อ่า คอกนี้คลอดวันที่ สิบสาม เมษายนนะคะ สิบสาม เมษายน วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็ได้วันที่แปดนะคะ กำลังน่ารักเลยค่ะ อ้วนตะมุตะมินะคะ อ่า หมูอยู่จังหวัดอุดรธานีนะคะ ท่านไหนสนใจก็ทักมาได้นะคะ ปล่อยในราคาเบาๆนะคะ สนใจรับน้องๆหนูๆไปเลี้ยงนะคะ อันนี้คือได้ อ่า เมื่อกี้นี้ได้ อ่า คลอดวันที่ สิบสาม ยี่สิบเอ็ด แปดวันนะคะ ส่วนน้องๆคอกนี้คลอดวันที่สี่นะคะ วันที่สี่เมษายนนะคะ ก็ได้ อ่า สิบเจ็ดวันนะคะ นี่ค่ะ ส่วนน้องๆคอกนี้ได้ สิบเจ็ด วันแล้วนะคะ ก็ประมาณ ยี่สิบห้า วันขึ้นไปพร้อมหย่านมนะคะ น้องอ้วนน่ารักดีค่ะ คอกนี้มีอยู่สิบนะคะ สนใจคอกไหนก็พิมพ์ข้อความไว้ได้เลยค่ะ นี่กำลังเดินมานะคะ ส่วนแม่ๆของเขากำลังกินน้ำกินอาหารนะคะ น่ารักตะมุตะมิเลยค่ะ ขนาดได้แค่สิบกว่าวันนะคะ อันนี้สิบเจ็ดวันเนาะ อันนั้น อันนั้นแปดวัน อันนี้สิบเจ็ดวันนะคะ เพราะว่าเขาห่างกันเก้าวันนะคะ สิบเจ็ดวันแล้ว เหลืออีก เหลืออีกสิบสามวันนะคะ หย่านม วัคซีนให้เรียบร้อยนะคะ วัคซีนอหิวา ป้องกันโรคเรียบร้อยนะคะ ก่อนที่จะนำให้พี่น้องไปเลี้ยง เราก็จะทำการให้วัคซีนก่อนนะคะ ถึงจะให้ไปเลี้ยงนะคะ นี่ค่ะ ตัวอ้วนๆ ปุ๊กลุก ใครสนใจก็พิมพ์ข้อความฝากไว้เลยค่ะ แม่เขาก็กินอาหารนะคะ ฝั่งนี้ก็กำลังกินอาหารเหมือนกันค่ะ สาวนี้ไม่ ผสมไม่ติดนะคะ เป็นเพราะว่าอากาศ ร้อนหรือว่าความเครียดอะไรผสมไม่ติด แต่ว่าก็เพิ่งผสมใหม่ไป เมื่อ สามสี่ วันที่แล้วนะคะ เดี๋ยวรอ รออีก สิบกว่าวัน ยี่สิบวัน เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่า จะ ติดไหม แต่ว่าตัวนั้นชื่อน้องปานนะคะ สาวปาน แม่ปานนะคะ ถ้าจะติดอยู่นะคะ ถ้าติดก็น่าจะได้สองเดือนนะคะ แม่ปาน โอ้โห โอ้โห วิ่งสู้ฟัดกัดกันใหญ่เลย เนี่ยค่ะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ตัดเขี้ยวให้เขา <laughs> ป้า ป่งดงหลด <laughs> ถ้าเกิดว่าเราไม่ตัดเขี้ยวให้เขานะคะ เขาก็จะกัดกันแล้วก็เป็นรอยบาดนะคะ มีเลือดออกเลยนะคะ เป็นแผลนะคะ เอา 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 คือกัดกันคักแกบัดนี้ เอา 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 คือรุนแรงแท้ เอา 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 เหมือนหมาเลยนะคะ แค่ไม่มีเสียงนะคะ เหมือน เหมือนกับเลี้ยงหมาเลี้ยงสุนัขนะคะ หยอกกันล้อเล่นกัน อีกตัวหนึ่งก็มาร่วมแจมนะคะ เอามันมันมัน เอามันมันมัน <laughs> เอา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  ฝั่งนี้ก็ หลับสบายเลยค่ะ ถ้าจะกินอิ่มแล้วนะ นอนไม่สนใจอะไรเลยนะคะ <laughs> ดูท่านอนแต่ละตัว <laughs> สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสามนะคะ มีสิบสามนะคะ ตัวหนึ่งไม่กินนมตายแล้ว อีกตัวหนึ่งแม่ทับนะคะ ตายแล้ว เหลือสิบสามนะคะ จากสิบห้านะคะ รับดีเถอะว่า <laughs> เหมือนนอนอยู่ในท้องนะคะ นอนอยู่ในท้อง ติ๊ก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  เวลานอนก็นอนพร้อมกันนะคะ เหมือนเด็กแรกเกิดเลยนะคะ เล็กจิ๋วขี้ดื้อเดินไปแล้ว ตัวเล็กกว่าเพื่อนแต่ ดื้อนะคะ เอาแม่ยืนอยู่กับไปดูดนมแม่บัดนี้ เขาสิทับเอาเด้อ ออกมาเด้อ อ้วกอ้วกอ้วก ก็มีอาหาร เลียรางนะคะ อาหารลูกหมูนะคะ อาหาร ดูแลกของลูกหมูตัวเล็กนะคะ ลูกหมูที่กำลังจะหย่านมนะคะ ก็จะได้กิน เลียรางหรือว่าดูแลกนะคะ เขาก็ กินเป็นนะคะ กินอาหารเป็นก่อนถึงจะปล่อยให้พ่อแม่พี่น้องนำไปเลี้ยงนะคะ มาหาหมู แกงหางกระดิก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  กินหมดแล้ว อิ่มกันแล้ว ล้างทำความสะอาดคอกค่ะ ทำความสะอาดให้แห้งดีเดี๋ยวค่อยปล่อยเด็กๆออกมานะคะ เอาห้องลงไปห้อง ล้างคอกเสร็จมากินนมนะคะ แซ่บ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  ปีนไปใส่เนาะคือพอกินน้ำมู <laughs> โตคอกวน หมูเขาดูดจะคล้องปีน ฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้ก็ดื้อเล่นไม้กวาดนะคะ สองสี่หกแปดสิบ ฝั่งนั้นดื้อฝั่งนี้กินนมค่ะ เปิดให้จองนะคะ เปิดให้จองเอา ลูกกินนมอยู่ดีๆเศร้าให้กินแล้ว <laughs> เขาเศร้าให้กินแล้วสู นี่ค่ะอยู่สองฝั่งนะคะ ห่างกันเก้าวัน แม่เศร้าให้กินแล้ว แตกไปคนละทาง ตอนนั้นยืนฉี่นะคะ <laughs> ดมดาก อันนี้ก็ดื้อนี่ อันนี้ก็ดื้อดื้อ นี่ค่ะ ได้ แปดวันนะคะ ก็ได้แปดวัน กิน อาหารแรกเกิดเลยนะคะ กินอาหารเลียรางนะคะ รีแลกนะคะ บีแลกของเบทาโกนะคะ แซ่บเสย กินเสริมกับนมแม่ไปนะคะ เริ่มได้สัปดาห์หนึ่งก็นำมาเสริมนมแม่นะคะ เพื่อหัดให้เขากินอาหารเป็นนะคะ เวลาหย่านมจากแม่แล้วเขาก็จะได้ เจริญเติบโตนะคะ